ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะคะ มันอยู่ตรงน้ำดอกอัญชันนะคะไปนะคะมีประโยชน์นะคะ ดอกอัญชันก็เป็นสมุนไพรไทยนะคะ น้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์เช่นกัน แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะคะ นี่สวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเอาเนื้อมะพร้าวใส่ไปด้วย เสิร์ฟค่ะ สีสวยมากเลยอะ จะทำน้ำมะพร้าวนะคะ ดอกอัญชันแล้วก็เตรียมน้ำมะพร้าวเรียบร้อยนะคะ เทใส่ กระมังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะทำหลายแก้วเพราะว่าญาติญาติอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวก็ แกะออกมาเรียบร้อยนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งแล้วนะคะ ส่วนดอกอัญชันนะคะ เราก็นำดอกอัญชันนะคะ เผื่อใครจะทำตามนะคะ ดอกอัญชัน5ดอกนะคะ5ดอก นำไปแช่กับ น้ำที่ร้อนที่เรากดมาจากกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่แก้วไว้ แล้วก็ดอกอัญชันเนี่ยใส่ลงไป5ดอกนะก็ได้น้ำอัญชันมาแบบนี้นะคะทำแบบนี้เดี๋ยวเราจะผสมกับ น้ำมะพร้าวนะคะ โอเค เผื่อมีคนทำตามนะพรก็เลยทำคลิปนะคะ สั้นๆนะคะ แล้วก็เตรียม แก้วมาแล้วเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ ใส่ นี่ไปนะคะ ก็มือหนึ่งถือกล้องนะคะ ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ใช้มือถือแล้ว เราก็จะเอาน้ำมะพร้าวใส่เข้าไปนะคะ จริงๆมันควรเป็นทัพพีนะมันจะได้ ไม่เป็นไรเอานี่ก็ได้ เราก็ เอาเนื้อมะพร้าวใส่ไปด้วย ปึ๊บนี่ เอาเนื้อที่ เยอะๆหน่อยนะคะ ไม่เยอะเอา2ชิ้นแล้วกันเนาะเนื้อมะพร้าว2ชิ้นเนาะ นี่นะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวไป แล้วเราก็ นี่เลยนะคะ เราก็จะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะคะ มันอยู่ตรงน้ำดอกอัญชันนะคะ เราก็จะเหยาะน้ำอัญชันไปนะคะมีประโยชน์นะคะ ดอกอัญชันก็เป็นสมุนไพรไทยนะคะ น้ำมะพร้าวก็มีประโยชน์เช่นกัน แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ปึ๊บสวยนะคะเนี่ย ปึ๊บนี่เห็นไหมคะ นี่สวยงามค่ะ สวยงามพระราม9พระราม8นะคะ นี่นะคะ ฟืบเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เอาดอกอัญชันนะคะ ฟืบเข้าไปตรงนี้นะคะ ดอกอัญชันเราล้างเรียบร้อยแล้ว นี่สวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ได้แล้วหนึ่งแก้วนะคะ เราก็จะทำแก้วต่อไปนะคะ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวทำอีกแก้วหนึ่งเนาะ เพราะว่าทำเป็นคลิปนะคะ ที่เหลือเราก็ทำหลังกล้องเนาะ เพราะว่า ญาติญาติก็จะได้ให้ญาติญาติกินนะคะ แต่บางคนบอกว่าจะกิน น้ำเสาวรสนะคะ ก็ทำหลังกล้องนะคะ เพราะว่าพรเคยทำคลิปไปแล้วนะ บางคนก็อยากกินเปรี้ยวๆเนาะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะกินเปรี้ยวๆ ก็จะทำน้ำเสาวรสนะหลังกล้องนะคะ บางคนก็จะเอาดอกอัญชัน นี่นะคะ ทำสองแก้ว ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนไปหนึ่งชิ้น เพราะว่าต้องทำหลายแก้วนะคะ หลายคน นี่นะคะ อีกหนึ่งชิ้น ปึ๊บ ก็ใส่ ดอกอัญชันเข้าไป ดอกอัญชันบ้านคอนนี้มันจะ กลีบมันจะไม่เหมือนทั่วไปนะคะ มันจะไม่บางๆนะคะ มันจะหลายชั้นมาก ดอกใหญ่นะคะ ขอหลอดหน่อยเด้อหลอด ดอกอัญชันเรามีเยอะนะคะ เยอะมาก เว้ย ให้เต็มๆนะมันจะได้สวยๆ นี่จะได้สวยๆนะคะปึ๊บ ใส่เข้าไปหนึ่งดอกนะคะ นี่ แล้วก็ นี่นะคะ เอ้ย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นไงคะ สวยงาม ทำตามได้นะคะทุกคน อร่อยนะคะ หอม มะพร้าวน้ำหอมแท้เลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ แล้วเสิร์ฟค่ะ สีสวยมากเลยอะ